ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินรางวัลนักเรียนพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2564 ข้าพเจ้า นายทศพร สร้อยสังวาล ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนศรีวิชัยวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม เป็นบุตรของนายศักดิดี สร้อยสังวาล และนางอัญรัตน์ แซ่ลี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ข้าพเจ้าให้ความสำคัญและทำกิจกรรม ซึ่งปรากฏผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจและได้รับการยกย่องดังนี้ ด้านความสามารถด้านวิชาการ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร และตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ส่งผลให้ข้าพเจ้าเกิดการพัฒนาตนเอง และทำให้มีผลการเรียนตลอดทั้ง 4 ภาคเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งข้าพเจ้าพัฒนาทักษะความสามารถของตนเอง จนเกิดเป็นทักษะในด้านการอ่าน การเขียน และการสื่อสารที่ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษาไทย ตลอดจนการพัฒนาความสามารถด้านการคิดคำนวณ จนเกิดเป็นทักษะที่ชำนาญ และการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาตนเองให้ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน และการเปลี่ยนแปลงของยุคดิจิทัล ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองอยู่เสมอ หมั่นศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนร่วมชั้นเรียน ทั้งในด้านการเรียน และรับฟังปัญหาต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน ตลอดจนเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการดังนี้ ความสามารถทางด้านดนตรี ข้าพเจ้าได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดวงดนตรีสากล วงสตริง เพื่อชิงทุนการศึกษาโรงเรียนศรีวิชัยวิทยา ภายใต้การบริหารงานของดร.อาคมมากมีทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน 2. ความสามารถด้านคณิตศาสตร์และเทคโนโลยี ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GST ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านการมีทักษะในการจัดการและการทำงาน ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการที่ดีและการทำงานอย่างเป็นระบบ รับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่น กล้าคิดกล้าตัดสินใจ บนพื้นฐานของเหตุและผล พัฒนาตนเองบนพื้นฐานของความรู้และคุณธรรม ตลอดจนสามารถบริหารจัดการและดำเนินงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ดำรงตำแหน่งประธานศูนย์ครอบครัวพอเพียงของโรงเรียนศรีวิชัยวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม ประจำปีการศึกษา 2563 โดยขับเคลื่อนศูนย์ครอบครัวพอเพียงของโรงเรียน ให้ดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมยุวชนประชาธิปไตย ประจำปี 2564 ของจังหวัดนครปฐม และเป็นตัวแทนเข้าร่วมคัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่น จังหวัดนครปฐม เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ จังหวัดนครปฐม ประจำปี 2564 ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น กิจกรรมตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ทั้งกิจกรรมของโรงเรียน วัด และชุมชน ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมถวายพระพร ที่แสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติอย่างต่อเนื่อง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำรงชีวิต ข้าพเจ้าดำรงชีวิตเป็นผู้รู้จักเห็นคุณค่าของการใช้เงิน อดออม ตลอดจนการวางแผนในด้านต่างๆ ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ความเป็นไทย ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี ศิลปวัฒนธรรมไทย ด้านความซื่อสัตย์สุจริต ข้าพเจ้าให้ความสำคัญต่อการพัฒนาตนเองบนพื้นฐานของคุณธรรม และดำเนินงานในฐานะนักเรียนแกนนำ ด้านการต่อต้านการทุจริต จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริต และสร้างพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกด้านความซื่อสัตย์ และพัฒนาเพื่อออกแบบแนวคิดเกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริต ทั้งยังด้านในการมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้ได้การยกย่องเป็นผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียร ด้านการมาเรียนทุกวันและการตรงต่อเวลา ทั้งยังรักษาระเบียบวินัยของโรงเรียนเป็นอย่างดี โดยความร่วมมือระหว่างครู โรงเรียนและผู้ปกครอง ร่วมกันดูแลเอาใจใส่อบรมและพัฒนานักเรียน ให้เป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้กับนักเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมนิทรรศการดอกรักช่อสะอาด โปร่งใสร่วมใจต่อต้านคอร์รัปชัน และพัฒนาตนเองเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงงานคุณธรรมของมูลนิธิยุวพัฒน์ ณ วิทยาลัยอาชีวนครปฐม และเข้าร่วมกิจกรรมการประดิษฐ์โมเดลตุ๊กตามวยไทยจากวัสดุธรรมชาติ และการนำไปจัดแสดงเผยแพร่ความเป็นไทย ด้านของจิตอาสา ข้าพเจ้าให้ความช่วยเหลือและเป็นแบบอย่างที่ดี มีจิตสาธารณะในการทำงานและช่วยเหลือผู้อื่น มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากร เห็นคุณค่าของการใช้ทรัพยากรต่างๆ ทั้งภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ซึ่งข้าพเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของการได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ คาร์บอนต่ำลดการใช้พลังงานไฟฟ้า 5 ปีซ้อน ปี 2559 ถึงปี 2563 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงาน สามารถตัดสินใจบนพื้นฐานของความเป็นผู้นำและเป็นผู้ตามที่ดี พัฒนาและปรับปรุงตนเองอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้ได้รับคัดเลือกปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าห้องเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/3 และได้รับเกียรติบัตรนักเรียนดีเด่นด้านความเป็นผู้นำ เนื่องในกิจกรรมมอบความสุขให้นักเรียน คืนความสดใสให้โรงเรียนประจำปี 2563 และดำรงตำแหน่งประธานกิจกรรมนักเรียนแกนนำในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชน ส่งผลให้การดำเนินงานต่างๆ ประสบความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ โดยมีผลงานเป็นที่ยอมรับดังนี้ 1. กิจกรรมสัญจรพอเพียง ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ประธานจัดกิจกรรมสัญจรพอเพียง ด้วยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้จากการถอดบทเรียน สู่การปฏิบัติให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อสร้างโรงเรียนเครือข่ายและพัฒนาและขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปยังโรงเรียนต่างๆ อาทิ โรงเรียนศรีวิชัยวิทยา โรงเรียนอำนวยวิทย์นครปฐม และโรงเรียนวัดบ่อตะกั่ว ดำเนินการสร้างแหล่งการเรียนผ่านคลิปวิดีโอ เพื่อเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงแหล่งความรู้ของกิจกรรมได้อย่างแพร่หลาย และปฏิบัติหน้าที่ตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครปฐม ในการเข้าร่วมกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำความดีเริ่มได้ที่ใจเรา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. กิจกรรมตลาดนัดสุจริต ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่นักเรียนแกนนำ เพื่อดำเนินการจัดกิจกรรมตลาดนัดสุจริต ให้ผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายในพื้นที่ตลาดนัดวัดใหม่ปีนเกลียว และเป็นการสร้างเครือข่ายคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใสต่อการประกอบอาชีพ ทั้งยังให้ผู้บริโภครู้เท่าทันการทุจริตทุกรูปแบบ รณรงค์ชุมชนและสังคมไม่ทนไม่เฉยต่อการทุจริตทุกรูปแบบ ซึ่งรูปแบบการทำงานและการเก็บข้อมูลเบื้องต้น จากการลงพื้นที่จัดกิจกรรมให้กับผู้ประกอบอาชีพค้าขาย ตลอดจนจัดทำแบบสำรวจที่เป็นมาตรฐานสากล เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับผู้ประกอบอาชีพค้าขาย และสร้างจิตสำนึกที่ดีด้านการต่อต้านการทุจริต และจัดทำคลิปวิดีโอสร้างความน่าเชื่อถือ ส่งผลต่อการกระตุ้นยอดขาย เพื่อสร้างความมั่นใจและความน่าเชื่อถือ ส่งผลต่อภาพลักษณ์ที่ดีส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้ สร้างแรงบันดาลใจในการช่วยสร้างสังคมที่ไม่ทนไม่เฉยต่อการทุจริต และข้าพเจ้ายังเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างสรรค์สังคมไทยด้วยมือเรา สำหรับโครงการสร้างเด็กและเยาวชนต้นแบบ รู้รักสามัคคี และสำนึกความเป็นไทย ของคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักงานนายกรัฐมนตรี เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 3. กิจกรรมครอบครัวพอเพียง ข้าพเจ้าประธานศูนย์ครอบครัวพอเพียง โรงเรียนศรีวิชัยวิทยา ประจำปีการศึกษา 2563 โดยดำเนินงานและขับเคลื่อนศูนย์ครอบครัวพอเพียง และจัดกิจกรรมของครอบครัวพอเพียง ปฏิบัติหน้าที่นักเรียนแกนนำ พัฒนาตนเองด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมอบรมโครงการ วิทยากรกระบวนการสื่อสร้างสรรค์ รู้เท่าทันโซเชียลมีเดีย เครือข่ายกฐินคาโร่ จัดโดยมูลนิธิครอบครัวพอเพียง และดำเนินการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมถอดบทเรียนตุ๊กตามวยไทย เรียนรู้กิจกรรมฐานตุ๊กตามวยไทยจากวัสดุธรรมชาติ จากครูผู้เกษียณอายุราชการ เพื่อนำมาใช้ในการเผยแพร่ความรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรม และถอดบทเรียนเพื่อนำไปปรับใช้และพัฒนาขับเคลื่อนครอบครัวพอเพียง และการจัดกิจกรรมรณรงค์การเลือกตั้ง ณ โรงเรียนศรีวิชัยวิทยา และผู้ประกอบอาชีพค้าขาย บริเวณวัดใหม่ปิ่นเกลียว และผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของครอบครัวพอเพียง โรงเรียนศรีวิชัยวิทยา ส่งเสริมการเผยแพร่ข้อมูลที่มีประโยชน์ และนำมาพัฒนาเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม สุดท้ายนี้ความตั้งใจและความมุ่งมั่นของข้าพเจ้า ในการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตลอดจนการเป็นผู้นำและเป็นผู้ตามที่ดีต่อสังคมส่วนรวม ผ่านการขับเคลื่อนปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นักเรียนแกนนำด้านการต่อต้านการทุจริต สร้างสังคมที่ไม่ทนไม่เฉยต่อการทุจริตทุกรูปแบบ และกิจกรรมสัญจรพอเพียง เพื่อนำความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปเผยแพร่ความรู้สู่สังคมให้มากที่สุด น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันและการเรียน และการเป็นจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนและชุมชน เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป
ขอขอบพระคุณครับ